ป๋อมแป๋มบวชแล้วสุดตื้นตัน คุณแม่ปลงผมนาค เพื่อนๆร่วมอนุโมทนาบุญ คุณแม่นั่งรถเข็นปลงผมนาค คลิปสุดตื้นตัน พิธีกรดังป๋อมแป๋ม นิติชัยชิตาธรบวชแล้ว โดยเพื่อนๆเผยภาพขณะปลงผมเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดเกาะนำมทาปทวลัญชลาราม ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยมีเพื่อนสนิทอาทิเจนนี่ปาหนัน ปิงปอง โออนุชิต ขณะที่เผยคลิปคุณแม่นั่งรถเข็นทำพิธีปลงผมนาค รวมทั้งเพื่อนๆสนิทที่มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมปลงผมนาคด้วย ก่อนพิธีกรดังเข้าพิธีอุปสมบทเสร็จสิ้น โดยได้รับฉายาทางธรรมว่าทิติโก แปลว่าผู้ตั้งมั่น ทั้งนี้ตั๊กสิริพรได้โพสต์ภาพพระป๋อมแป๋ม พร้อมข้อความร่วมอนุโมทนาบุญด้วยว่าโมทนาสาธุกับพระด้วยนะคะ วันนี้ป๋อมแป๋มได้อุปสมบทเป็นภิกษุ พี่อยากไปร่วมงานด้วยมากๆ เสียดายติดถ่ายรายการ โมทนาบุญกับพระด้วยนะคะ